นะครับสำหรับท่านสนท่านผู้ใหญ่และแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาวันนี้นะครับ ในช่วงค่ำๆนะครับ เราก็อยู่มอบรางวัลให้กำลังใจนะครับ นักกีฬาแข่งเรือพายของเราด้วยนะครับ มอบรางวัลนะครับ อยู่ร่วมช่วยกันจนพิธีปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเราเดินทางมาในช่วงเกือบ 3 โมงเย็นแล้ว
ค่อนจะเสร็จแล้ว
ค่อนจะเสร็จแล้วนะครับ
เวลาไม่เกิน 18 นาฬิกาคงจะเสร็จนะครับ
ครับผม
ไม่น่าจะเกิน 18 นาฬิกาถ้าพี่น้องชาวเรือให้ความร่วมมือนะครับนำเรือขึ้นไปที่จุดปล่อยเร็วๆนะครับ ก็จะไม่มืดค่ำนะครับ ก็จะไม่มืดค่ำก็ขอความกรุณาด้วยนะครับ พี่น้องชาวเรือผู้ดูแลเรือนะครับ บอกลูกเรือของท่านด้วย หลังจากจบเรือ 35 ฝีพาย 3 ลำนะครับรอบรองชนะเลิศเสร็จแล้วก็ขอให้นำเรือโอเพ่นนะครับถึงทั้ง 20 ลำนะครับ ขึ้นไปที่จุด